คนไม่ได้เลยค่ะ โอ้ยเผลออันนี้ โอ้ โอ้ไม่เคยเห็นเลยค่ะ อ๋อ น่ารักขนาดค่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ คนน้อยค่ะ ไม่ได้คนเลย โอ้ยดอกไม้งามๆทั้งหมดเลยค่ะ ตั้งเจอมาซื้อมองอัน มองของ สายยางค่ะ แต่มันไม่ได้ สีสันงามขนาดค่ะ โอ้ โอ้ ดอกสบาดอกใหญ่ขนาดพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ดอกใหญ่ขนาดค่ะ พ่อใหญ่ยี่ห้อกล้องนำบ่นี่ โอ้ย งามดีค่ะ ว้าว โอ้ย แพงขนาดค่ะ 3,000 ค่ะ 3,000 3,000 นิดๆ โอ้ย แพงแพง อ่ะ ปุ่มกระต้า ปุ่มกระต้าไว้หั่นละ อันนี้ก็งาม อันนี้ก็งาม มีแต่ของงามๆค่ะ โอ้ ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ สั่งซื้อก็ไม่ได้ อยู่นี่ผัดได้ มาผัดลำบาก อันตอนขนนี่ละ โอ้ งามค่ะ มักดอกกุหลาบค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดอกกุหลาบมันทนค่ะ ทนแล้ง ทนหนาว ทนหิมะ หอมพร้อมค่ะ จริงๆแล้วมักดอกไม้ทุกชนิดค่ะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามักดอกกุหลาบค่ะ เพราะดอกกุหลาบทนได้หลายค่ะ โอ้ย งามแท้ค่ะ ราคามีแพงพร้อมค่ะ 30 ฟรังก์ แบบตีกลมๆ 900 ค่ะ อ๋อ งามงามงาม ดอกกุหลาบชนิดนี้มีกลิ่นหอมพร้อมค่ะ อันนี้ก็งามอีกแบบหนึ่งค่ะ โอ้ย งามงาม เจ้าคืองามแท้ โอ้ย เป็นสันงามขนาดค่ะ โอ้ย เท่าเลย โอ้ ราคาพอฟังพ่อแม่พี่น้อง 900 ค่ะ 900 ราคาพอฟัง โอ้ หอมพร้อมค่ะ โอ้ย หอมหอม ราคาพอฟัง พอฟัง
Genau, schauen Sie mal gerne. Ich werde mal den Hortensien gefunden. Schade, dass man die nicht nachbestellt.
อันนี้ก็ราคาพอฟัง แต่ว่ามีงามส่ำอันเทื่อที่แล้วที่เห็นค่ะ เทื่อที่แล้วน่ะงามแท้ๆ เทื่อที่แล้วแพงกว่านี้ค่ะ แต่มันก็งาม อันนี้ไม่ค่อยงามไปเลยค่ะ เป็นตะยกค่ะนี่ คุณนายตื่นสายค่ะ ย่างต่อค่ะ โอ้มื้อนี้ดีหลายๆคนไม่ได้ค่ะ คนน้อย ซุมนี้สำหรับปลูกเป็นโลค่ะ นี่หางมะเขือคือ อ่านเฉลยนี่หางมะเขือคือ ไม่ได้ราคาติด แบล็คเบอร์รี่ค่ะ มางวดนี้ต้นไม้ไม่ได้ไปเลยค่ะ อ๋อลูกม่อนลูกม่อน อ๋อลูกม่อนเมื่อนำ โอ้มีน้ำมีน้ำ โอ้กำลังเอาะลุเลยค่ะ ซอซี่95กะตีเป็น5 25ฟังค่ะ25คูณ30ค่ะ750ประมาณ โดยประมาณค่ะ เอามือนำค่ะ อันนี้ มีนักไปเลยค่ะเอามือได้ โอ้คืองามแต่พ่อแม่พี่น้อง จังค่ะ
Ma quanto costa? Fatto 25 franchi. E questi io voglio le patate di queste.
ได้ลูกมอนมือนำค่ะ กุหลาบก็จะได้แต่มันละเอาไปมี มันละนักโพด จริงๆแล้วก็จะได้กุหลาบพร้อม ราคาพอฟังแต่ว่า ลูกชาย ผู้ใหญ่เปิดเทอมแล้วค่ะ พอเรานี่ไม่ต้องเว้าถึงเลย ทำงานตลอดค่ะ โอ้ยอันนี้ก็งามค่ะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยโอ้ยยกนี่ขึ้นแล้วค่ะ เป็นแน่นอนละนะ อันนี้ก็งามค่ะพ่อแม่โอ้ยมักเลยมักเลย อย่าได้เมื่อนำเลยทั้งสองทั้งสีขาวกับสีนี้ เอาปะเนาะ แล้วไม่ตายบ่พ่อแม่พี่น้องโอ้ โอ้ โอ้ย เป็นลมไปเพื่อละซอยเนาะอย่าได้เด้ค่อยอย่าได้ ทั้งสองสีเลย อย่าได้ทั้งสองสีเลยค่ะ ละแบะไหวปะเนาะ ละแบะไหวบ่ เอาปะเนาะเอาปะเนาะ งามงามค่ะ อันนี้คือ อ๋อ Rosenkranz น่าถ้าสั่งซื้อแบบนี้พร้อมแบบเป็นเลยที่สั่งนะคะแต่มันมาไม่ได้ยังภาพยายอันแบบเลยๆนี่นะคะ อันนี้เป็นคัตเตน Klette Klette อันนี้มันเป็นแบบเลยค่ะ Kann als Kiste Klette <laughs> อย่าถือสาด้วยค่ะเด้อภาษาไม่ดีค่ะ แต่พออ่านออกเขียนได้ค่ะ แบบงูๆปลาๆนะคะ โอ้ย ที่เจอกุหลาบไม่ได้ตั้งใจมาซื้อดอกไม้นะคะ ตั้งใจมาเบิ่งอัน ต้นอันนั้นนะคะ ไม่แม่นที่เก็บสายยางค่ะ
Búscate un abogado. Si no lo haces tú sola, como lo está haciendo.
ค่อยจะได้เมื่อนำเดเนี่ยหอมพร้อมค่ะ ค่อยจะได้ คนละไม่ตายบ่พ่อแม่พี่น้องขึ้นหนักแท้ โอ้ สิบานเย็นพ่อแม่พี่น้อง ค่อยจะได้เมื่อนำ มาซอยยกนะคะมาซอยยกเนี่ย หรือว่าเอาเราไปเธอละอันบ่ มันก็มีไหวแล้วค่ะมา ดุๆก็เมย เราลองเบิ่งเราลองเบิ่ง เราไปทั้งสองอัน แต่ไม่ได้ทิ่มกลางทางบ่เนาะ อ่ะลืมฮอตอัน กระเป๋าตัวเองลืมฮอตรถตัวเองอ๋อต้นมะองุ่นคืองามแต่ ต้นมะองุ่นคืองามแต่เบิ่งกัน ที่ค่อยซื้อไปน่ะเหี่ยวมาแล้วค่ะ โอ้มาแอปเปิล แอปเปิลผ้าก็มาซื้ออยู่นี่แหละค่ะ ต้นน้อยนะคะ โอ้ราคาก็ดี ต้นใหญ่พร้อม สูงโอ้ไม่รู้แล้วไม่มาแล้วแต่มะหักมาแหวโอ้ยค่อยจะได้ค่อยจะได้ เอ๊ะแต่เลิกบาทนี่นะ โอ้ค่อยจะได้เมื่อนำ จะได้เมื่อนำจะได้เมื่อนำ เห็นเพลก็จะได้โอ้ย ถ้าไม่ได้แห้งบาดเนี่ย โอ้เป็นมะแล้วพ่อแม่พี่น้อง อันที่ค่อยซื้อมานั่นตายแล้ว <laughs> ที่เอาไปลงดินนะตายแล้วค่ะ คำซื้อออนไลน์มาเนาะค่ะกว่าเรามาฮอดเฮาโอ้อันนี้มีมาพร้อมพ่อแม่พี่น้องโอ้ย กุหลาบพลไม่ได้แล้วคันเอาอันนี้ไปนะ มันขนไม่ได้เงี้ยพี่ดอก แต่มะน้อยๆนะมะไม่ค่อยตึง แต่ก็งามเมียเบาเบอร์งามเบอร์แข็งแรงค่ะ อันนี้ก็โอ้ยเมื่อไหร่ก็พูดว่าแตะกิ่งก้านดีค่ะนะ คันเอามาองุ่นเมื่อเผลอไม่ได้ดอกกุหลาบ ไอ้นั่นเลยเนาะ จม <laughs> เป็นมะแล้วพ่อแม่พี่น้องเห็นปะ อ๋อ อันนี้มาอันนี้ มาอัน Schwarz Johannisbeeren Schwarz Johannisbeere อันมาโยฮันนิสนะคะ มันมีสีแดงกับสีดำ แต่พวกนี้เป็นวิตามินดีนะคะ โอ้
Herr Roseni, bitte zum Kundendienst, danke.
งามขนาด งามขนาด โอ้ อันนี้ฮัก อันนี้ฮัก โอ้ ฮัก ฮัก ฮักก็ไม่เอาแล้วเนาะ อันนี้ก็ฮักคือกัน โอ้ย มีแต่อันฮักฮัก อันนี้พะไม่ได้มะ มีฮักแต่ไม่ได้มะ โอ้ อันนี้พะฮัก แล้วก็เอาอันนี้ละไป มันได้มะแล้ว อันนี้ มะเขียวๆ นี่เป็นลูกดี แต่ว่าเป็นลูกน้อยๆ ลูกไม่ค่อยงาม แต่ก็งอกดี ของผ้าอยู่ในสวนคือตายต้นหนึ่งค่ะ จักละฟื้นมาซำเพอ เอามาองุ่นหรือเอาดอกกุหลาบค่ะ มาองุ่น เอ็ดนั่นเลยเนาะ นี่แหละของสามีไม่ได้มานำ จะได้อันนี้ค่ะเมื่อนั้น หรือว่าเราเอากุหลาบก่อนป่ะ ค่อยผัดจะได้ เอามานี่ อันนี้ยอดหักค่ะแต่ก็เอาเพราะมันเป็นมะแล้ว เห็นอนาคตแล้วค่ะ มีอนาคตแล้ว โอ้มะอันนี้ค่ะก็เคยเห็นพ่อแม่พี่น้อง เป็นมะแล้วพร้อม ไพรเซนแบร์เลย ไพรเซนแบร์เลย เป็นมะแล้วค่ะ มะน้อยๆ อันนี้ค่ะก็เคยเห็นนี่ เสื้อรถแล้วค่ะ จะเอาไปได้ไม่ได้แต่เสื้อแล้วไป มือค่ะ มีมะม่อนพร้อมแต่จะได้กุหลาบพ่อแม่พี่น้อง เห็นเลยเนาะจะได้กุหลาบ จะได้กุหลาบ จะได้สองต้นนี่ค่ะสีชมพูกับสีขาว ลองมาดู